สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ ยี่สิบ นะครับ สามัญปี ห้าเจ็ด นะครับ โจทย์บอกว่าพิจารณาปฏิกิริยา A บวก B ได้เป็น สอง ซี นะครับ ในสารละลาย หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม ที่มีสาร A เนี่ยละลายอยู่ ศูนย์จุดสองห้า โมลนะครับทำปฏิกิริยากับสาร B อีก ศูนย์จุดสองห้า โมล เมื่อเวลาผ่านไป ห้าสิบ วินาที พบว่ามีสาร C เกิดขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ข้อใดเป็นอัตราการลดลงของสาร A ย้ำนะครับว่าหน่วยที่ต้องการเป็นโมลต่อวินาทีนะครับในช่วง ศูนย์ถึงห้าสิบ วินาทีกันแน่นะครับจากข้อมูลตรงนี้ก็ไล่เช็คกันทีละข้อครับ โจทย์เนี่ยบอกว่าเอา A เนี่ยมาทำปฏิกิริยากับ B แล้วก็เกิดผลิตภัณฑ์เป็น สอง ซี เริ่มต้นนะครับที่เวลา ศูนย์ วินาทีนะครับมี A เนี่ยอยู่ในตอนเริ่มต้นที่โจทย์ใส่ไปนะครับก็คือ ศูนย์จุดสองห้า โมลนะครับมี B ศูนย์จุดสองห้า โมล แล้วก็ C เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ยังไม่เกิด นะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเริ่มต้นใช้ไปปกติเราจะใช้ไปแล้วก็เหลืออยู่แบบนี้ถูกไหมฮะเริ่มต้นที่เวลาศูนย์วิเนี่ยความเข้มข้นของ A B C เป็นเท่านี้แต่พอเวลาผ่านไปถึงห้าสิบวินาทีเนี่ยปรากฏว่านะครับมี C เนี่ยเกิดขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลนะครับแต่ว่าโจทย์เนี่ยไม่ได้ถามหา อาร์ ซี ถูกไหมครับเพราะว่าถึงโจทย์จะบอกมาว่า C เนี่ยเกิดขึ้นเท่าไหร่แต่โจทย์เนี่ยถามหา อาร์ เอ ผมก็จะคำนวณจากสูตร อาร์ เอ ธรรมดาจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนสลับไปสลับมา อาร์ เอ ก็หาได้จากจำนวนโมลของ A ที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนด้วยเวลานะครับแล้วจำนวนโมล A ที่เปลี่ยนแปลงไปตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเรารู้แค่ว่า A เริ่มต้นเป็นเท่าไหร่แต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุดท้ายเหลือเท่าไหร่โมลที่เปลี่ยนแปลงไปเราก็ไม่ทราบแต่เราใช้ปริมาณสารสัมพันธ์คำนวณเอามาได้เพราะว่าสังเกตไหมครับว่า C เริ่มต้นเป็นศูนย์สุดท้ายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็แสดงว่า C เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง โมลนะครับแล้วดูสัมประสิทธิ์ครับถ้า C เนี่ยเพิ่มขึ้นมาสอง A จะต้องลดไปแค่หนึ่งพูดกันแบบบ้านๆ C เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ A ก็จะลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของ C ที่หายไปเข้าใจไหมครับ A ก็จะต้องลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของ C ที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่หายไปนะครับเพราะนั้น A ก็ต้องลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับเพราะนั้นนะฮะ ศูนย์จุดสองห้า หายไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เหลือ ศูนย์จุดสอง ถูกไหมครับตอนนี้ผมก็รู้แล้วครับว่า A เนี่ยหายไปเท่าไหร่ภายในเวลา ห้าสิบ วิ ก็แทนค่าตรงนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หารด้วยเวลาทั้งหมด ห้าสิบ วินาที คิดเลขธรรมดาก็จะได้ประมาณ สิบห้า ตัด ห้า หมดถูกไหมครับ ยกกำลังลบสองหารด้วยยกกำลังลบหนึ่งเอ้ยยกกำลังหนึ่งก็ย้ายขึ้นไปเป็น สิบ ยกกำลังลบสามนะครับก็จะได้ออกมา อาร์ เอ มีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสาม หน่วยก็จะเป็นโมลต่อวินาที ซึ่งตรงกับข้อกอไก่นะครับง่ายและตรงสำหรับข้อ ยี่สิบ นะครับ สวัสดีครับ